ตอนนั้นนึกถึงพ่อแม่เลยค่ะ คิดในใจแม่ช่วยหนูด้วย พ่อช่วยหนูด้วย แล้วน้ำตาก็ไหล อยู่ๆหลุดเลยค่ะ คือแวบหายไปหมดเลย เราก็ร้องไห้เสียงดังเลย เพื่อนก็ตื่นมาถามว่าเป็นอะไร เราก็เล่าไปร้องไห้ไป คือเรามาจากต่างจังหวัด เรียนจบก็มาทำงานไม่อยากรบกวนพ่อแม่ พอเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยโทรไปหาท่านค่ะ ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แม่ก็บอกเราว่าวัยนี้ทำอะไรต้องระวัง เขาบอกเราว่าจะไปหาพระให้เขาดูดวงเราให้ ระหว่างนี้เราก็บอกพยาบาลเขาว่าอยากกลับแล้วเดี๋ยวไปพักฟื้นที่บ้านดีกว่า หลังจากกลับมาอยู่ที่คอนโด เราก็โทรหาผู้จัดการที่โรงแรมขอลาป่วยค่ะ แต่ไม่ได้เล่าอะไรมาก บอกแค่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุตกบันได คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อย เรากำลังจะอาบน้ำ อยู่ๆตาขวาเราเหลือบไปเห็นเงาลางๆทางด้านขวาค่ะ เราก็หันไปก็ไม่เห็นมีอะไร คือตอนนั้นเรายังมีสตินะคะ คิดว่าคงคิดไปเอง เพราะเพิ่งเจอมาที่โรงพยาบาล เขาคงไม่ตามมา การอาบน้ำลำบากมาก เราก็ต้องค่อยๆกระเพกกระเพกไปเรื่อยๆ ขาก็ต้องเอาพาดไม่ให้โดนน้ำ สักพักมีเงายืนอยู่หลังม่านที่เราอาบน้ำ เราก็ตกใจร้อง หันไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว เราก็นึกถึงพระที่เพื่อนเอามาให้ พร้อมพูดว่าเช้าจะทำบุญไปให้ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น เราเปิดไฟนอนนะคะ กินยาไปก็เริ่มง่วง อยู่ๆขาที่เราใส่เฝือกโดนกระชากอย่างแรงจนเราเกือบตกเตียง เราก็ลุกขึ้นมามองก็ไม่มีอะไร แต่ได้ยินเสียงเปิดน้ำ คือตอนนั้นไม่ลุกไม่ทำอะไรทั้งนั้น จะนอนก็ไม่กล้านอน หยิบโทรศัพท์โทรหาแม่เลยค่ะ ตอนนั้นนึกถึงแม่อย่างเดียว เจ็บขาก็เจ็บ ครั้งแรกไม่รับค่ะ เหมือนสายไม่ว่าง สักพักแม่โทรกลับ เราก็บอกแม่ว่าไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้าน คือร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ โทษตัวเองต่างๆนานาว่าชาติที่แล้วฉันไปทำอะไรให้นักหนา ชาตินี้ทำแต่บุญ ทำไมถึงต้องเจอแบบนี้ คือทุกคนคิดตามนะคะ คนเจอแบบนี้เล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อค่ะ หาว่าเราบ้า ผีไม่มีจริงบ้างอะไรบ้าง มันเลยอึดอัด พูดกับใครไม่ได้ โชคดีที่เรายังมีเพื่อนที่ดีค่ะ มีแม่คอยช่วย ไม่งั้นเราต้องบ้าแน่ๆเจอแบบนี้ ต่อนะคะ แม่ก็บอกเราว่าให้เราใจเย็นๆ ตั้งสตินะ แล้วฟังเรื่องที่แม่จะบอก คือแม่ไปหาพระเอาดวงไปดู คือเราอะด้วยวัยเบญจเพสด้วย ดวงตกด้วยเลยกลายเป็นเคราะห์หนักมากๆ พอจิตตกทำให้เราสื่อเรื่องพวกนี้ได้ง่าย บวกกับผีที่เราเจอคือผีพวกตายโหงอะค่ะ พวกผีเฮี้ยนๆ แม่บอกว่าเกิดเรื่องซวยแบบนี้ อย่าไปรับของใครสุ่มสี่สุ่มห้า บอกแล้วให้ระวังตัว เราบอกหนูรับของอะไร แม่บอกว่าพระท่านบอกว่าผีที่ตามเราตั้งแต่ตกบันไดหรือโรงพยาบาลน่ะ มันมากับพระ เราก็ตกใจ ผีมากับพระได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าพระทำมาจากกระดูกผีตายโหง ซึ่งพระกับคุณไสยคนละอย่าง ที่เราได้มาน่ะ คือคุณไสย ทีนี้จิตใจเราก็หนักกว่าเดิม โอ๊ย ฉันมีแต่เรื่องจริงๆ แต่เราไม่ได้โทษเพื่อนนะคะ เราคิดว่ามันหวังดีแหละค่ะ มันก็คงไม่รู้แบบเรา เราเลยถามแม่ว่าจะให้หนูทำไงดี หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หนูกลัวอยากกลับบ้าน แม่บอกว่าไม่ต้องลงมาหาแม่นะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปรับกับพ่อ เราก็โอเคตกลงกับแม่เรียบร้อย ทีนี้เริ่มหาสร้อยพระ จำได้ว่าเอาวางไว้บนหิ้ง หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ คือตอนนั้นเพลียมาก ด้วยฤทธิ์ยาด้วยเราเลยหลับไป แล้วเราฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวแบบสมัยก่อน ผมแสกกลาง มือถือดาบ ตัวสีทองไปทั้งตัวเลยค่ะ เขาก็มาจับที่หัวเรา บอกเราว่ามีคนส่งมาช่วยเอ็ง กูจะไม่ให้ใครทำอันใดดอก ตอนนี้เรานึกถึงแม่เลยค่ะ แม่บอกแม่ไหว้พระนเรศวรไว้ที่บ้านบูชาท่านค่ะ อยู่ในห้องพระ กราบท่านที่เท้าแล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ตื่นมาอีกทีคือเช้า แล้วรู้สึกว่าเราหลับสบายมากๆ หลังจากเราตื่นได้สักพักก็ยังง่วนกับการหาพระ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็จำได้ว่าวางไว้บนหิ้งพระ หาจนเหนื่อยก็พักเพราะเจ็บขา คือเราอะนั่งอยู่หน้ากระจก ข้างหลังเราเป็นเตียงถัดไป เป็นตู้ทรงโบราณค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้า คือเราแวบแรกที่เรานั่งหน้ากระจกเนี่ย เห็นเป็นคนนั่งห้อยขาลงมา เราก็หันไปดูคือไม่มีอะไรเลย ทีนี้เริ่มระแวงและโทรหาแม่ บอกมาถึงหรือยัง แม่บอกถึงปากซอยแล้ว เราก็รีบเก็บของเลย คือกับแม่เรามาเราจะไปทันทีเลย พอแม่เรามาถึงคือมีลุงคนนึงมาด้วย พ่อเราบอกลุงเขาเป็นร่างทรงให้พ่อปู่ คือท่านเป็นสายขาวอะค่ะ ถือศีล พ่อลุงเดินเข้ามา ลุงบอกก่อนเลยว่ามีหลายตัวมากและเฮี้ยนมากด้วย เขาก็ถามเราไปเอาพระมาได้ไง เราบอกพี่ที่ทำงานให้มาป้องกันตัว เขาก็หัวเราะบอกว่า พระน่ะ คนให้ไม่ได้คิดดีกับเราเสมอไปหรอกนะ พระคือพระ ผงกระดูกผีก็คือผงกระดูกผีมันคนละอย่างกัน เขาบอกเราว่าหาของไม่เจอใช่ไหม เราบอกใช่หามาทั้งคืน ลุงบอกเราโชคดีนะ ที่ท่านมาช่วยเราเมื่อคืนขาเราก็เจ็บไม่งั้นเราอาจตายก็ได้ ลุงก็หยิบมีดออกมาจากในย่ามค่ะ เป็นเล่มสั้นๆ และมีพวกอักขระเต็มเลย มาจี้ที่หัวเรา แล้วจี้ไปที่หน้าประตูห้อง ตามตู้ห้องน้ำ เชื่อไหมคะ ได้ยินเสียงร้องแบบประสานเสียงมาก คือดังมากๆ พ่อกับแม่เราก็ได้ยิน คือเรากระเพกไปกอดแม่เลย ลุงบอกเราว่ากว่าจะพ้นปีเจออีกเยอะแน่ๆ ปีนี้เราซวยทั้งปี แถมเพื่อนร่วมงานยังคิดไม่ดีกับเราอีก คือทำอะไรก็ซวยอะค่ะ ก็ไม่อยากลาออกจากงาน เงินมันดีค่ะ และเดี๋ยวนี้งานหายากมากๆ ลุงบอกให้เรากลับไปอยู่บ้านจนกว่าขาเราจะหาย แล้วค่อยกลับมาทำงาน คือก็ตกลงค่ะ เพราะลางานแล้วเรียบร้อย ก่อนกลับลุงบอกให้เราก้มไปหยิบพระที่ใต้เตียง เราก็บอกนะคะว่าไม่มี เราหาหมดแล้ว ลุงบอกให้ก้มดูคือเจอจริงๆค่ะ อึ้งมากๆ เมื่อคืนก็หาแล้ว เมื่อเช้าก็หาทำไมไม่มี ลุงบอกมันบังตาเองละสิ ลุงทิ้งยันต์ก่อนเรากลับไปไว้ที่หน้าประตูแผ่นหนึ่งค่ะ แล้วก็ท่องคาถาแล้วแปะไว้หน้าห้อง ลุงบอกกันไว้ดีกว่าแก้